นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเป้าหมายสำคัญต่อการกำหนดทิศทางของชีวิตเสมอข้อความทวิตจาก Mark Manson ได้เขียนข้อความไว้ว่าเป้าหมายนั้นมีความจำเป็นสำหรับการกำหนดทิศทางมากกว่าการที่เราจะบรรลุผลมากพยายามกำหนดมันขึ้นมาให้เวลากับมันและให้อิสระกับตัวเองที่จะตัดทิ้งหรือเปลี่ยนแปลงเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นผมเชื่อว่าข้อความทวิตนี้มากระตุ้นเตือนจิตใจให้ทุกคนคิดใหม่ทำใหม่ในการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องและถูกวิธีที่สุดผมเชื่อว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตที่ถูกต้องที่สุดอาจจะไม่มีแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็จะใกล้เคียงกับสิ่งที่เรามีความสุขมากที่สุดนั่นคือคำถามที่เราควรจะตั้งกับชีวิตว่าเรานั้นต้องการความสุขจริงๆหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยเป้าหมายมันมีความจำเป็นที่สุดมันเหมือนกับว่ามันคือสิ่งที่เราจะเดินไปเราเดินไปทางไหนแล้วมันดีกับชีวิตเราจริงๆหรือเปล่าหลายคนไม่ได้สนใจว่าเป้าหมายคืออะไรสนใจแต่จะบรรลุผลบรรลุเป้าหมายเท่านั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายจริงๆในชีวิตถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ขบคิดมากพอถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้ให้เวลากับมันมากพอเราจะไม่ได้ตกผลึกกับสิ่งที่เราเลือกเป้าหมายนั้นจริงๆพอเราไม่ได้มีความคิดที่ถูกต้องจริงๆชีวิตเราเราอาจจะบรรลุเป้าหมายในทางที่ผิดแล้วยิ่งเราบรรลุทางที่ผิดมากเท่าไหร่ชีวิตเราก็จะแย่ลงมากเท่านั้นนั่นอาจจะเป็นความหมายว่าเราจะต้องรู้ว่าเป้าหมายที่ดีคืออะไรรวมถึงเป้าหมายที่ไม่ดีคืออะไรเช่นกันผมได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าหากเป้าหมายเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะไปถึงจุดที่เราหมุดหมายเอาไว้ได้จริงบางคนประสบปัญหาว่าถ้ามีเหตุทำให้เป้าหมายไม่สามารถบรรลุไปได้เราจะต้องทำอย่างไรกับเป้าหมายนั้นดีผมเคยได้เห็นคนตั้งคำถามประมาณนี้ว่าถ้าเกิดสมมติมันมีอะไรขัดขวางในการที่เราจะไปถึงเป้าหมายเนี่ยเราจะทำยังไงดีแล้วผมก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งที่ผมเชื่อว่าผมก็มีความเห็นด้วยเช่นเดียวกับเขาเขาพูดประมาณว่าการที่เราจะไม่ถึงเป้าหมายนั่นอาจจะเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งหรือเปล่าคืออาจจะไม่จำเป็นต้องโฟกัสว่านั่นคือเป้าหมายที่แท้จริงสำหรับชีวิตเราที่เรากำลังเดินไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนหักเหของหนทางเนี่ยนั่นอาจจะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่ามันอาจจะเป็นทางที่ใกล้กว่าหรือไกลกว่าสิ่งที่เราจะถึงเป้าหมายก็ได้เช่นกันบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเจาะจงหรือว่าต้องไปยึดติดว่าเป้าหมายของฉันเนี่ยต้องเดินไปทางนี้คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยเดินไปยังไงในระหว่างทางเพียงแต่คุณรู้ว่าคุณรู้ชัดว่าคุณกำลังจะไปทางนี้นั่นอาจจะไม่ได้การันตีว่าทางอื่นจะไม่ได้ถึงเป้าหมายของคุณได้เช่นกันคุณจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการเผื่อใจไว้บ้างสำรองแผน2แผน3อะไรก็ตามแต่เพราะชีวิตนั้นมันไม่ได้แน่นอนการวางแผนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆคำตอบของเป้าหมายชีวิตไม่ได้เป็นสิ่งที่ตายตัวนั่นอาจจะหมายความว่าเมื่อถึงระยะทางหนึ่งเราจะพบเจอทางแยกก็เป็นได้ชีวิตคือการเรียนรู้ไม่ต้องจริงจังกับการเดินทางมากไปกว่าเป้าหมายนักนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะขยายความว่า บางครั้งเนี่ยทางแยกที่มันจะไปถึงเป้าหมายเหมือนกันแต่การที่คุณเจอสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคผมเจออุปสรรคเนี่ยมันคือสิ่งที่มันทดสอบตัวเรามากกว่าว่าเรามุ่งมั่นและก็ชัดเจนกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือเปล่าบางคนโลเลเหลาะแหละไม่ได้ตั้งใจจริงๆที่เราจะเดินทางไปทางนี้เราก็เจออุปสรรคที่มันทำให้คุณไขว้เขวและคุณก็เลยล้มเลิกในการเดินทางนี้ไปมีหลายคนที่กำลังประสบพบเจอปัญหาและคิดว่านี่คือไม่ใช่ทางของฉันผมพูดเน้นย้ำอยู่เสมอว่าอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จรวมถึงความล้มเหลวก็คือส่วนหนึ่งความสำเร็จเช่นกันบางครั้งเนี่ยการที่เราเปลี่ยนหนทางการที่เราแปรเปลี่ยนในบางอย่างในตัวเองมันไม่ได้แปลว่าเป้าหมายเราเปลี่ยนเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเดินเท่านั้นเองและนี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญจริงๆพอถ้าเกิดสมมติคุณไม่เปลี่ยนกลยุทธ์คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าการที่คุณเดินทางไปทางนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นการเดินทางที่ถูกต้องจริงๆเพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมายหรือคุณขอแค่คุณรู้ว่าเป้าหมายนั้นมันถูกต้องสำหรับชีวิตคุณเท่านั้นก็พอแล้วแต่ผมเกรงว่ามันจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นเพราะว่าชีวิตมันไม่ได้เป็นสมการ1 บวก 1 เท่ากับ2คุณไม่สามารถรู้เป้าหมายจนกว่าคุณจะเดินไปถึงจุดจุดหนึ่งและจุดจุดนั้นคือการที่คุณใกล้ถึงเป้าหมายแล้วแหละคุณถึงจะรู้ว่าคุณเดินทางมาถูกต้องการจะตอบได้ว่าเป้าหมายนี้ใช่สำหรับเราแล้วหรือไม่เราจำเป็นจะต้องค่อยๆสอบทานเป้าหมายที่เรากำลังเดินไปให้ได้เช่นตั้งกรอบเวลา1ปีที่เดินทางมาถึงตรงจุดนี้แล้วเราได้พบเห็นหรือมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นมาบ้างไหมถ้าเกิดสมมติว่าคุณกำลังเลือกเป้าหมายชีวิตแล้วคุณไม่รู้หนทางชีวิตเลยคุณสับสนงงงวยว่าเอ๊ะฉันเดินมาได้ยังไงฉันถึงจุดนี้ได้ยังไงนั่นอาจจะหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างพัดพาคุณมาถึงจุดจุดหนึ่งโดยที่คุณไม่รู้ว่าคุณมาได้ยังไงนั่นอาจจะหมายความว่าคุณไม่รู้ว่าเป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไรแต่แน่นอนโชคชะตาก็ได้ทำให้คุณได้รู้ว่าคุณก็มาถึงตรงนี้ได้เช่นกันมีหลายคนที่เจอเป้าหมายตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เช่นกันแต่มันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดสมมติคุณไม่รู้ชัดว่าคุณกำลังเดินไปทางไหนแล้วคุณจะรู้ว่านั่นคือสิ่งที่คุณเลือกเดินจริงๆนั่นหมายความว่าต่อให้คุณเรียนรู้ในชีวิตมากมายคุณกำหนดเป้าหมายที่แท้จริงขึ้นมาถ้าเกิดสมมติคุณไม่ตั้งกรอบเวลาเป้าหมายนั้นก็จะไม่สำเร็จผลเด็ดขาดแล้วมันจะหมายถึงว่าคุณจะไม่รู้สึกเติมเต็มกับสิ่งที่คุณเลือกเดินทางนี้ไม่ว่าโชคชะตาจะพัดพาคุณมาหรือคุณเป็นคนเลือกเดินเองเพราะว่ากรอบเวลาจะทำให้คุณรู้ว่านี่คือสิ่งที่มันควรจะเป็นผมตั้งกรอบเวลาชีวิตเอาไว้ประมาณ3ปีหรือประมาณก่อนอายุ30ผมพยายามจะบอกตัวเองเสมอว่าผมจะสร้างอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้สังคมนี้ดีขึ้นแต่ก่อนหน้านี้ผมจะต้องรู้จักตัวเองก่อนผมพูดทุกวันและผมก็ถามตัวเองทุกๆวันกับตัวเองว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้ชีวิตของเรารู้ว่าเราควรทำอะไรจริงๆผมก็ได้เริ่มต้นจากการศึกษาอะไรมากมายทุกๆแขนงหาเวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดทำสิ่งที่สร้างสรรค์ลดสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์ลงนั่นคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นทุกๆวันผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยทุกๆวันเนี่ยมันจะส่งผลมหาศาลต่ออนาคตอย่างที่มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมเชื่อว่าการที่เราตั้งกรอบเวลาเนี่ยมันช่วยให้ผมเจอเป้าหมายที่แท้จริง ได้เร็วขึ้นเร็วกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้อีกเพียงแต่ว่าเราพยายามกรอบเวลาให้เร็วที่สุด3ปี4ปีอะไรก็แล้วแต่หรือ1ปีก็ได้หรือประมาณ2ปีก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขที่มันเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปขอแค่เพียงคุณตั้งใจในสิ่งที่คุณได้กระทำทุกๆวันน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดถ้าหากว่าระยะเวลา1ปีล่วงเลยผ่านมาแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยสักอย่างเดียวเราอาจจะต้องคิดทบทวนใหม่ว่าการเลือกเป้าหมายมันอาจจะยังไม่ชัดเจนพอการตัดทิ้งหรือว่าเปลี่ยนแปลงก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นกันอันนี้ในกรณีพิเศษคือต้องหมายเหตุแล้วก็ดอกจันเอาไว้ว่าถ้าเกิดสมมติเราตั้งเป้าหมายจริงๆเรากรอบเวลาแล้วและถ้าณเวลาที่เรากรอบเวลาครบเวลา1ปีพอดีคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปทางไหนนั่นอาจจะหมายความว่าคุณต้องทบทวนอะไรบางอย่างใหม่มันไม่ได้หมายความว่าเดินทางผิดหรือว่าการที่คุณกำหนดเป้าหมายนี้มันผิดอย่างเดียวคุณอาจจะต้องสอบทานในการเดินทางนี้ด้วยว่าคุณใช้กลยุทธ์ในการเดินทางนี้ถูกต้องหรือเปล่าระหว่างทุกๆวันในระยะเวลา1ปีคุณทำอะไรบ้างคุณได้มีการพัฒนาตัวเองบ้างหรือเปล่าคุณแค่กำหนดเป้าหมายขึ้นมาแล้วคุณพยายามมากพอไหมหรือคุณพยายามมากเกินไปจนกลายเป็นว่าคุณเครียดคุณฟุ้งซ่านจนขาดหลักคำว่าพอดีนั่นจึงจะเป็นสิ่งที่คุณต้องสอบทานตัวเองเรื่อยๆและอย่าปล่อยเวลาให้เกินกรอบที่คุณตั้งเอาไว้อย่างเด็ดขาดสุดท้ายนี้วันหนึ่งถ้าเราเดินทางถึงที่หมายเราจะรู้ว่าระหว่างทางที่เราคิดว่าเป้าหมายที่มันควรจะเป็นกับเป้าหมายในสิ่งที่มันเป็นจริงๆมันอาจจะแตกต่างกันแต่แน่นอนว่าเราจะได้ประสบการณ์อย่างหนึ่งว่าทุกการตัดสินใจล้วนมีผลต่ออนาคตทั้งหมดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณจะได้รับรู้ก็คือคุณจะขอบคุณตัวเองที่คุณได้เลือกเดินทางนี้คุณจะรู้สึกว่าระหว่างเดินทางเนี่ยมันจะมีอุปสรรคมากน้อยสักเพียงใดคุณจะชอบพอมันมากน้อยแค่ไหนนั่นอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ที่มันจรเข้ามายิบยิบย่อยๆไม่ได้เป็นสิ่งสลักสำคัญในชีวิตของคุณแต่แน่นอนนั่นคือประสบการณ์นั่นคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้กับชีวิตว่าการเดินทางสำคัญกว่าการกำหนดทิศทางเสมอเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มกำหนดทิศทางเป้าหมายชีวิตของคุณจะไม่ชัดเจนพอเพราะว่าคุณไม่รู้หรอกว่าการเดินทางนี้คุณจะเจออะไรบ้างจนกว่าที่คุณจะเดินทางนี้ไปแล้วแล้วคุณจะรู้ว่านี่คือการเดินทางที่ถูกต้องสำหรับคุณโฟกัสไปที่การเดินทางโฟกัสที่เป้าหมายรวมถึงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่มันจะทำให้คุณเบี่ยงเบนประเด็นเบี่ยงเบนการที่คุณจะไปถึงเป้าหมายจงเรียนรู้ว่านั่นคืออาจจะเป็นทางอีกทางหนึ่งที่ทำให้คุณได้ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นหรือช้าลงและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นการกรอบเวลากับตัวเองนั่นจะเป็นตัวที่ทำให้เรารู้ว่าเราควรทำตรงนี้อีกนานแค่ไหนคุณอาจจะเจอเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งหลังจากที่คุณกรอบเวลาไปแล้วขอให้คุณมีวินัยและก็เถรตรงกับสิ่งที่คุณเลือกอย่าเลาะแหละและก็โลเลจงมีความอดทนผมหวังว่าคุณจะไปถึงที่หมายได้อย่างแน่นอนผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ